สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้า มื้อนี้เนาะจ้าแมวมาเบิ่งต้นคริสต์มาสเนาะอยู่นี่เนาะจ้าอยู่โทมเนาะ นี่ เดี๋ยวแมวสิพาเบิ่งอ่าร้านขายต้นคริสต์มาสข้างในเนาะจ้าเนาะ อันนี้มื้อนี้แมวมาเบิ่งอันนี้เนาะจ้า มาเบิ่งไอ้ต้นคริสต์มาส อยู่โทมเนาะมื้อนี้เนาะอันเนี้ยเพิ่นน่าแฟนแมวบ่แน่ใจว่า เพิ่นเพิ่นเอามาโชว์ขนาดหรือเปล่าหรือว่ามันมีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างในกันจ้ะเดี๋ยวแม่พาเบิ่งข้างในเนาะ อันนี้มันเป็นนั่นสำหรับอัน เขาเจ้าเอาลงสวนเนาะจ้ะ นี่เนาะ คือจังอัน เอาลงปลูกในสวนสวนในบ้านเนาะจ้ะนี่ เป็นแบบกระกระต้นเป็นต้นคริสต์มาสเนาะแต่ว่าเขาเจ้าเอาไว้ถ้าปลูกในบ้านเนาะจ้ะ นี่เนาะ แบบนี้ก็ใส่ได้คือกันเนาะจ้ะ แล้วก็อันนี้เนาะจ้ะเป็นขนาดหน่อยเนาะ นี่ขนาดไส้ แปดสิบเส้นถึงหนึ่งร้อยราคาเนาะจ้ะ ประมาณสิบสี่สิบห้ายูโรเนาะ เขาเจ้ามีหลายขนาดเนาะ อืม เบิ่งเขาเจ้ามีแบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งขนาดนะ
It's big, no?
This order?
This is one fifty.
อือฮึ
You can.
นี่นะจ๊ะ มันสิมีขนาดบอก แล้วก็มีราคาบอกนะจ๊ะ
one fifty enough?
Yeah, I think enough.
This is too high. And what is more one sixty?
อือฮึ
But oh no, because the
หลายหลายแม่จ้ะมันมีหลายขนาด อันเนี้ยร้อยแปดสิบเส้น สองร้อยยี่สิบกับราคาประมาณซ้ำนี่เนาะจ้ะ
You look at the other one fifty to one eighty.
Which one? Here? อ๋อโอเค
Too big.
Oh, I think too big เนาะ อันบอกกันหน่อยว่าสิเอาประมาณร้อยเจ็ดสิบเนาะจ้ะ อันเนี้ยเบิ่งใส่เนาะเพิ่นสิมีใส่ให้ความสูงเนาะจ้ะของต้นคริสต์มาสเนาะ แฟนบอกว่าส่งต้นใหญ่ว่าซั่นว่าสิเอาร้อยเจ็ดสิบ เขาเจ้ามีมีหลายขนาดเนาะจ้ะ เนี่ยเขาเจ้าสีมาแบบนี้เลย นี่ ก็เฮามาเลือกเอาว่าเฮาสิเอาขนาดไหนเนาะจ้ะ แมวมาเบิ่งราคาเปรียบเทียบกันเนาะ ว่าราคาสิ สิเอ็น แพงกว่าร้านข้างนอกบ่ อยู่นี่มันเป็นคล้ายๆเป็นห้าง อ่าเป็นหม่องขายเกี่ยวกับพวกบ้านพวกต้นไม้เนาะ Yeah, look schön here.
แฟนแมวเพิ่นเบิ่งขนาด อันนี้แม่จ้ะต้นนี่ไหม สองร้อยเซนติเมตรว่าสันใหญ่โพดเนาะ แฟนว่าใหญ่โพดบ้านแมวหึหลังหน่อยเนาะ ย่านแบบว่า มันเต็มบ้านเนาะจ้ะ แต่ว่าเบิ่งกันแล้วน่าจะได้ประมาณร้อยห้าสิบเนาะ แฟนแมวว่าอาจจะเอาร้อยห้าสิบนี่ อันนี้สองร้อยยี่สิบเซน สองร้อยยี่สิบเซนถึงสองร้อยห้าสิบเซนเนาะจ้ะ ราคาประมาณตีไปสักสี่สิบ สี่สิบเนาะ สี่สิบยูโรเนาะจ้ะ มีแต่ต้นคริสต์มาสเนาะจ้ะ ของคนเก็บ Think you see, okay, chassis. Here.
Yeah, but they are like this big, no?
Aber fett, ne?
Huh?
Fett.
Yeah, that's it. I think they're all here.
คนว่าต้นมันอ้วนว่าสันแฟนแม่ว่า อันนี้เนาะประมาณ อ่าร้อยสามสิบใส่นี่เนาะจ้ะร้อยสามสิบ
What do you think about this one here?
ถึงร้อยห้าสิบ
Because the size is
อืม โอเค บึงแฟนแมวแล้วเลือก แฟนแมวแล้วเลือก สิเอาประมาณร้อยห้าสิบเนาะจ้ะ พอร้อยเจ็ดสิบมันน่าจะใหญ่พอบานแมวหลังหน่อย You choose this one.
one seventy.
อือ โอเค
I think okay, no?
อืมอืม yeah อืม <laughs> เบิ่งแฟนแมว เพิ่นแบกกัน ออกมาและจ้าได้มาต้นหนึ่ง แมวซื้อต้นของแมวเนี่ยสิบเจ็ดยูโรเนาะจ้าเนาะ เบิ่งกันหน่อยสิเอาจังใดบัดนี้ เดี๋ยวแม่ก็จะเอากลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะ อันเนี้ยแม่ออกมาแล้วเนาะจ้ะได้มาต้นหนึ่ง กะผู้ใดมาคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะก็ฝากกดติดตามช่องเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไปมื้อนี้ไปแล้วจ้ะกะ เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดคลิปอ่า เป็นอ่าแยกวิดีโอนะจ๊ะเป็นตกแต่งคริสต์มาสเนาะ จ้ะแม่ก็ฝากติดตามเนาะจ้ะมื้อนี้ไปแล้วขอบคุณสุสุผู้สุคนที่เขามารับชมวิดีโอแม่จ้า <laughs> บ๊ายบายชาสี